สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ เมื่อวันนี้วันที่ 25 สิงหาคมนะครับ 2565 นะครับ มาส่งมอบรถ เงินสดนะครับ L4018 SP อยู่บ้านไพบูลย์หมู่ 3 ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ คุณพ่อมีสุ่มไก่ของเด้ เคยเป็นสื่อให้นะครับ เคยเป็นเหตุงานอยู่เยอรมันนะครับนี่ลูกชายหน่อยเป็นเสือแดงๆแลนอยู่นี่ <laughs> อามซื้อไว้นะครับเพิ่นจะกลับมาโน่นแหละครับปลายเดือนตุลาคม ก็เลยซื้อไว้ก่อนนะครับ 590,000 บาทนะครับคันนี้ อุปกรณ์3ชิ้น จากราคาปกติอยู่ 642,400นะครับ นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนะครับ ไปครับ เขาในบ้านก่อนนะครับบ้านนี้ เบิ่งบ้านเพิ่นครับ ใหญ่โต หลังบักง่ายครับ มีไก่ตีผมนะครับทั้งหลัง <laughs> มาทานอีหลี ติดบ่ เจ้าไว้นี่นะครับจะถอยแบบนี้ <coughs> มาทาน <laughs> วิดไว้ วิดจีดอกเนาะ วิด เอานะครับเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดโรตารี่ซอยเพิ่นก่อนนะครับ ใส่พานพวนแล้วเรียบร้อยครับพุ่นโรตารี่อยู่พุ่นเบิ่งทางหน้ามาหลายมือนะเดี๋ยวเบิ่งทางหลังนะครับเพิ่นเอาลง จังใด พานหานะครับ225 e Pro นะครับ เช็ดเขียวว่ามันนี้ ครับ LC 018 SP นะครับ บ่หาเว้ยบานมาทานกว่าเก่าอยู่ <laughs> ได้รับการ แก้ไขปรับปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไป เบิ่งนี่แหละครับ อลังการงานสร้างฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ งวดรายปี 7 ปี ปีละ 110,000 นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับ 35% ใส่เงินออกรถอยู่ 120,000 นะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้นะครับ ทีมงาน
ไปมันสิพอดีใส่ขี้เมาเลย ใส่ขี้เมาก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมาเซิงหนีพอดีเลย
เอาใส่ก่อนก็ได้ ยังจะเอาเข้าไป
เดี๋ยวจะมาเซิงพอดี
นะครับ ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมใส่ขี้เมาซอยเพิ่นก่อนนะครับ เอานะครับ หลังจากแนะนำวิธีการใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเพิ่นเข้าใจแล้วว่าซั่น โอเคแล้วว่า <laughs> โอเคว่าซั่นนะครับ เนี่ย ยกโป้เนี่ย พอยกโป้เนี่ย เออ คือละ คือละ <laughs> โอเคครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่บ้านไพบูลย์เนาะพ่อเนาะ ตำบลหนองสังใหญ่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ